ช่วงอำเภอยิ้ม
ในช่วงของอำเภอยิ้มวันนี้เป็นลำดับของอำเภอศรีนครนะครับ สัมภาษณ์ท่านนายอำเภอนิพัฒน์เปรมพลนะฮะสวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
ครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์นี้ประเด็นประชาสัมพันธ์อำเภอศรีนครครับเป็นเรื่องอะไรบ้างครับผม
ก็จะเป็นเรื่องโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสองพรรษาครับ
ครับ
แล้วก็ประเด็นที่สองก็จะเป็นเรื่อง การดำเนินโครงการชุมชนชุมชนยั่งยืนของ สถานีตำรวจภูธรศรีนครร่วมกับทางฝ่ายปกครองนะ ดำเนินการที่ หมู่สองและก็หมู่ห้าตำบลน้ำขุมครับ
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนาะ
ยาเสพติด ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ
ครับแล้วก็อันประเด็นที่สามก็จะเป็นเรื่อง
ครับผม
การขับเคลื่อนเกษตรมูลค่าสูงซึ่ง เป็นเรื่องของสำนักงานเกษตรจังหวัดเข้ามา ดำเนินงาน สอบถามความคิดเห็นนะครับเอาประสบการณ์จากทาง คนที่ทำการเกษตร ที่ได้ที่ได้ได้ได้รับได้ประสบความสำเร็จในพื้นที่หมู่สามตำบลศรีนคร ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของลองนาหรือไม่ก็ไม่ว่าจะเป็นของกลุ่มลุกีลาฟาร์ม ที่เขาสามารถสร้างเครือข่ายแล้วก็ส่งผลผลิตไปไปขายต่อกับทาง บริษัท
ครับ
เทสโก้โลตัสอันนี้ก็จะ
ครับ
เอาเอาเอาขอความคิดเห็นเขามามาจัดทำแผนนะครับผมจะจะมีอยู่สามประเด็นครับผม
อืม ครับ ครับผมสามเรื่องนะฮะเริ่มต้นจากเรื่องของโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ
ครับผม โครงการปลูกป่าครับ
ครับผม
ครับก็เมื่อเมื่อวันที่สิบสามมีนาที่ผ่านมาเนี่ยทาง มูลมูลนิธิสายใจไทย ก็โดยกรรมการสองท่านก็คือท่านกฤษดาบุญราชและก็ท่านเอกสิทธิ์เนี่ย ก็ได้มาประชุม ในพื้นที่อำเภอศรีนครเพื่อจะ ดำเนินการโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราช ซึ่งโครงการนี้ก็จะมีวัตถุประสงค์ก็ประการแรกก็คือเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระ พระกนิษฐาธิราชที่จะมีพระชนมายุพรรษาครบหกรอบหรือเจ็ดสิบสองพรรษานะครับ
ครับ
แล้วก็ ประการที่สองก็คือเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิต พัฒนาสังคมจิตใจแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับสมาชิกหมู่บ้านสายใจไทยแล้วก็ ประชาชนเพื่อจะได้ให้ประชาชนเห็นประโยชน์ของ ต้นไม้ป่าไม้ เช่นให้ความสวยงามให้ความร่มรื่นสร้างออกซิเจนให้อาหารแล้วก็เป็น แหล่งสมุนไพร ประการที่สามก็เพื่อเป็น แหล่งอาหารสำหรับประชาชนในพื้นที่และก็สัตว์ที่มาอาศัย ในประการที่สี่ก็เป็นการอนุรักษ์ไม้พื้นถิ่น
ครับ
โดยการปลูกป่าสามอย่างเพื่อประโยชน์สี่อย่าง ประการที่ห้าก็จะเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาวะอากาศ เพิ่มคาร์บอนเครดิต และก็เป็นการเพิ่ม ป่าตามที่มันก็จะไปสอดคล้องกับนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด สุโขทัยที่มีนโยบายที่อาจจะเพิ่มพื้นที่ป่าในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยครับ
ครับผม
แล้วก็ส่วนเป้าหมายก็จะเป็นการปลูกไม้พื้นถิ่นที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมโดยใช้ที่ดินที่ทางมูลนิธิสายใยไทยได้ทำสัญญากับกรมส่งเสริมสหกรณ์โดย นิคมสหกรณ์สวรรคโลกใช้ในการปลูกป่า เพราะโดย พื้นที่บริเวณดังกล่าว แต่ก่อนมานะก็คือทาง มูลนิธิสายใจไทยเนี่ยก็ ขอใช้กับทางนิคมสหกรณ์โดยให้ สมาชิกของมูลนิธิสายใจไทยที่หมู่สิบคลองมะพับ ก็คือบ้านสายใจไทยมาทำประโยชน์ ก่อนหน้าก็จะ ดำเนินการปลูกสวนยาง หลังจากที่ปลูกสวนยางแล้วก็รื้อแล้วก็มาทำไร่ข้าวโพด แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือทางสมาชิกของหมู่บ้านสายใจไทยก็เริ่มมีอายุมากขึ้นแล้วก็จะ ไม่น่าจะมีเรี่ยวแรงที่จะทำไหวแล้ว ก็เลยเปลี่ยน วัตถุประสงค์ก็คือมาปลูกป่าแทนเพื่อที่ได้ให้กับให้สมาชิกได้ใช้ประโยชน์จากป่าที่ที่ปลูกรวมถึง คนในพื้นที่
นะ
ตำบลคลองมะพับก็สามารถใช้ประโยชน์ได้
ครับ
แล้วก็แปลงที่จะปลูกนี้ก็เป็น ที่ทางมูลนิธิขอใช้กับ นิคมสหกรณ์ก็จะมีพื้นที่จำนวน ยี่สิบแปด ไร่โดยประมาณนะ
ครับ
แล้วก็ ทาง อำเภอก็ร่วมกับทาง พื้นที่ก็คือทางองค์กรบริหารส่วนตำบลคลองมะพับ ทาง ผู้ปกครองท้องที่หมู่ ตำบลคลองมะพับแต่ว่าพื้นที่ ยี่สิบแปด ไร่อยู่ที่หมู่แปด ตำบลคลองมะพับ ก็ จะกำหนดว่าการปลูกป่าเนี่ยจะดำเนินการหลังจากที่ เสร็จสิ้นจากงาน จรดพระนางคันแรกนาขวัญก็น่าจะไปประมาณประมาณปลายเดือน พฤษภาคมก็น่าจะดำเนินการได้เพราะว่า มันก็จะเข้าเขต ช่วงรอยต่อหน้าฝนแล้ว
ครับ
แล้วก็ถ้าปลูกช่วงนั้นก็ทำให้ต้นไม้เนี่ยสามารถที่จะ
ครับ
มีโอกาสรอดสูง
อืมครับ
แล้วก็พันไม้เนี่ยก็ทาง ทางกรรมการมูลนิธิเนี่ยก็จะเอาพันไม้ที่ เพาะจากเมล็ดเนี่ย เพราะว่าเขาวิจัยมาแล้วว่าถ้าเกิดว่าต้นไม้ที่เพาะจากเมล็ดเนี่ย ถ้ามันไม่มีไฟไม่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 มีการเผาป่าเนี่ยโอกาสรอดก็จะมีสูงถ้าเกิดว่าผ่านพ้นหน้าฝนนี้ไปได้ครับผม
ครับผม นะ
การดำเนินการก็จะนำพื้นที่ดังกล่าวมาปลูกป่า แล้วก็
ครับ
ประโยชน์ที่เขาว่าได้จะมีสามอย่างคือได้แก่ไม้ใช้สอยไม้ก่อสร้างแล้วก็ไม้กินได้
ครับ
แล้วก็ ประโยชน์สี่อย่างก็คือ ไม้ใช้สอยก็คือฟืนเอาสำหรับมาไว้ สำหรับหุงต้มได้เพราะว่าเขาให้เหตุผลว่า
ครับ
มันบางทีมันก็ไม่แน่นะเพราะว่าบางทีในอนาคตภายหน้ามันอาจจะเกิด สถานการณ์อย่างเช่นสงครามอะไรพวกนี้แล้วมันก็ทำให้ขาดพลังงานอื่นๆมันก็สามารถใช้ไม้ใช้ฟืนมามาสร้างพลังงานได้ก็
ครับ ครับผม
มองไปข้างหน้าแล้วก็เผื่อเพราะว่ามันเคยมีอยู่เหมือนกันที่ว่าช่วง ช่วงไหนที่มีวิกฤตทางน่าจะเป็นโควิดหรือไงที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในสมัยนั้นก็แนะนำว่า
อือ
ให้ใช้ ฟัง อะไรติดต่อข่าวสารโดยใช้วิทยุทรานซิสเตอร์ตอนนั้นก็โดนโจมตีแหลกแต่ว่ามันมันก็ได้ผลจริงๆนะครับอันนี้มันอันนี้ก็คล้ายๆกันก็คือว่า
วิทยุอา <chuckles> ครับผม
ไม้หุงต้มฟืนทำฟืนทำอะไรมันก็อาจจะคล้ายอันแต่ว่าถ้าถึงเวลามันก็มันก็ช่วยได้ถ้าเกิดมีความคับขันขึ้นมา
ครับ
แล้วอ่าแล้วก็ไม้พวกนี้ก็ใช้ซ่อมแซมที่พักอาศัยเป็นแหล่งอาหารของคนแล้วก็
อืม ๆ
สัตว์ก็ได้มาอยู่อาศัยแล้วก็ลดโลกร้อนแล้วก็อนุรักษ์ดินน้ำด้วยครับอันนี้ก็ เป็นวัตถุประสงค์ของโครงการสายใจไทยก็ณขณะนี้ทางอำเภอก็อยากจะขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนนะมาได้ได้มาช่วยกันปลูกป่าแล้วป่าเป็น ป่าที่ เป็นการปลูกป่าเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพเพราะว่า ท่านก็พระองค์ท่านนี้ก็มีคุณูปการกับประชาชนมากเราจะเห็นจากตามภาพข่าวต่างๆในปัจจุบันเนี่ย สุขภาพของพระองค์ท่านเนี่ยก็ไม่แข็งแรงแล้วแต่ท่านก็ยังทรงงานเพื่อประชาชนดังนั้น ในการดำเนินโครงการตัวนี้ป่าเนี่ย มันก็จะเป็นการตอบแทน พระคุณของสมเด็จพระเทพด้วยนะเลยอยากจะชวนเชิญชวน
ครับครับ
ถ้าเกิดว่าถึงเวลาที่จะต้องลงมือกันก็ทางอำเภอกับทางส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็จะดำเนินการปรับพื้นที่ก่อนแล้วก็พอปรับพื้นที่ได้เหมาะสมแล้วก็ถือโอกาสจะเชิญชวนคนทุก ทุกทุกส่วนทุกทุกภาคส่วนมาร่วมกันปลูกไม้ในพื้นที่ดังกล่าวครับผม
ครับผม ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นโครงการแรก
ครับผม
แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นชุมชนยั่งยืนของ สถานีตำรวจภูธรศรีนคร ซึ่งเขาไปดำเนินการใน ในปีนี้ก็คือแต่ก่อนปีก่อนๆมาก็จะดำเนินการทีละหมู่บ้านอันนี้ก็เพิ่มเป็นสองหมู่บ้านก็คือหมู่ที่สอง กับหมู่ที่ห้าตำบลน้ำขุมหรือบ้านคลองกับบ้านคลองใหม่ สองอย่างนี้ตำรวจให้ให้ความเห็นว่าไอ้สองหมู่บ้านนั้นมันจะเป็นไข่แดงเป็นยุทธศาสตร์ของเขานะไข่แดงแล้วก็ มันก็แปลว่ามันก็ต้องมีไข่ขาวที่เขาจะดำเนินการอยู่เหมือนกันก็คือดำเนินการหมดหมดทุกหมู่บ้านแต่ว่าจะเริ่มจากไข่แดงก่อนก็
ครับ
การเริ่มแรกก็จะเป็นการรีเอ็กซเรย์หาคนมาหาคนที่ตรวจปัสสาวะแล้วว่าพบสารเสพติดแล้วก็จะสอบถามความสมัครใจว่า อยากจะบำบัดรักษาหรือไม่ถ้าถ้าเกิดว่าต้องการบำบัดรักษาเนี่ยก็จะดำเนินการ ใช้ ชุมชนบำบัดหรือ ซี พี ดี เอ็กซ์ อ่าแล้วก็แต่ถ้า เขาเรียกว่าพอคัดกรองแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดงเนี่ย สีเขียวก็จะ ซี พี ดี เอ็กซ์ ในหมู่บ้านได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นสีอื่นสีเหลืองสีส้มสีแดงก็ต้อง
ครับ
ส่งไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปทำการแมทริกก็คือการรักษาและการฉีดยาการทานยา แต่ว่าสุดท้ายพอ ไปรักษากับโรงพยาบาลยังไงก็ต้องกลับมาสู่ชุมชนอยู่ดี
ครับผม อืม
ซึ่งชุมชนเนี่ยก็ต้องมา ดูแลแต่ก่อนๆมาเนี่ยก็คือ ปัญหาคือที่ที่เท่าที่พบเนี่ยก็คือว่า มันจะไม่มีการเปิดใจกันก็คือทางทางญาติพี่น้องหรือทางพ่อแม่ผู้ปกครองอะไรของ ผู้ที่ติดยาเนี่ย ก็จะมองมองผู้ที่ผู้ที่ติดยาเนี่ยในในภาพที่ไม่ดี
ครับผม
แล้วส่วนผู้ที่ติดยาเมื่อเห็นว่าทาง ญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดเนี่ยซึ่งใกล้ชิดที่สุดแล้วในครอบครัวเนี่ยยังไม่ได้ไว้วางใจ
ครับ
เขาก็จะมีเขาจะมี safe zone ของเขาเขาจะไม่ safe zone เขาคืออาจจะอยู่คนเดียวหรืออาจจะอยู่กลุ่มเพื่อนซึ่งมันก็ทำให้สถานการณ์มันก็เลวร้ายไปใหญ่
ครับ
อ่าแล้วก็ อ่าพอเจอกับทางพ่อแม่ผู้ปกครองญาติพี่น้องนะก็จะมีอาการก้าวร้าวรุนแรงอันนี้มันก็คือปัญหาอันหนึ่งก็คือ การไม่เปิดใจงั้นก็ ก็เลยรณรงค์ให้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 ทุกฝ่ายร่วมร่วมกันเปิดใจแล้วก็ การรักษาก็ไม่ยากก็เพียงแต่ว่าไปเยี่ยมเยียนอาจจะเป็น คณะที่ร่วมด้วยกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทางตำรวจทาง เจ้าที่สาธารณสุขก็คณะกรรมการหมู่บ้านฝ่ายปกครองเนี่ยก็ร่วมกันลงไปตรวจเยี่ยมตามวงรอบ แล้วก็โครงการนี้ ทางตำรวจเนี่ยก็จะไปฝังตัวอยู่คอยช่วยดูแล รักษาเพื่อโดยเฉพาะทางด้านสภาพจิตใจให้เขากลับ คืนมาสู่สังคมแล้วก็จะได้พอหลังจากที่เขาสามารถที่จะ เขาเรียกว่าสามารถเลิกเลิกจากการเสพยาเสพติดได้เนี่ย ก็จะมีโครงการของทางกองทุนแม่ ก็คือของโดยกรม พัฒนาชุมชนหรือสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเนี่ย ก็จะมีแต่ละหมู่บ้านเขาจะมีกองทุนแม่สนับสนุนอยู่ สำหรับรายที่ ผ่านการบำบัดมาแล้วเนี่ยแล้วก็ทาง ทางหมู่บ้านมีมติว่าคนคนนี้เข้าเข้ารับการบำบัดแล้วก็ผ่านผ่านการบำบัดเรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าเขาต้องการที่จะ สนับสนุนอะไรเนี่ยทาง กองทุนแม่เนี่ยก็สามารถสนับสนุนให้ได้เพราะว่ากองทุนแม่ก็จะมีเงินขวัญถุงพระราชทานจาก
ครับ
สมเด็จพระพันปีให้มา กองทุนละ แปดพัน บาท
ครับ
แต่ว่าทางทางหมู่บ้านเนี่ยเขาก็สามารถนำเงินที่ได้ที่ได้จากขวัญถุงมาเนี่ยมาทำให้งอกเงยต่อไปได้ไม่ว่าจะเป็นการ ทอดผ้าป่าการทำบุญในโอกาสต่างๆเงินเงินก็จะไม่หมดไปพอใช้ไปใช้ไปก็จะมีการหามาเสริมอยู่เรื่อยๆเงินมันก็สามารถที่จะสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อุปกรณ์การกีฬาเขาอาจจะให้เขามาเล่นกีฬาเพื่อให้ห่างไกลยาเสพติดหรือว่าจะเป็น การซื้อเครื่องไม้เครื่องมือในการประกอบอาชีพอะไรพวกนี้ที่ที่เขาต้องการสนับสนุนก็สามารถที่จะใช้เงินจากกองทุนแม่ตรงนี้มาสนับสนุนได้อ่า
อา ครับผมครับ
ก็จะเป็น ก็จะเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มีมันก็จะมีข้อเสนอว่าอ่าทางชาวบ้านเนี่ยอ่าเขาก็มองว่าพวกพวกพวกที่ติดยาพวกนี้เขาก็จริงๆก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็นลูกเป็นหลานนะก็เขาก็ไม่ต้องการให้ลูกหลานเขาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็มีเสนอแนวคิดว่าอ่าอยากให้ตำรวจได้ได้ดำเนินการอ่าอ่าปราบปรามผู้ผู้ค้าผู้อะไรผู้ผลิตยังไม่มีอยู่แล้วก็ปราบปรามผู้ค้าไปด้วยมันก็จะทำให้การแก้แก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่นี่ ได้ผลมากยิ่งขึ้นครับผม
ครับผมอือฮึ
อ่าครับ
อามาตรการ
แล้วก็อีกโครงอ่าก็จะเป็นการดำเนินการในพื้นที่แล้วมันก็ยังมีเวลาอยู่ประมาณหกเดือนหลังจากนี้ก็
นะ ครับ
ค่อยมาประเมินอะไรกันอีกทีนึงว่า มันแล้วก็มาถอดบทเรียนกันว่ามันความเป็นไปได้มันดีขึ้นไหมอะไรแล้วสถานการณ์มันเบาบางลงหรือเปล่าอันนี้ก็
ครับ เนาะ
จะเป็นผลต่อเนื่องอ่าต่อไปในในภายภาคหน้าครับผม
ครับผมนะ
แล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็เป็นการ ประชุมเป็นเป็นการประชุมทำแผนขับเคลื่อนเกษตรกรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าที่มูลค่าสูง ซึ่ง ในพื้นที่อำเภอศรีนครเนี่ยเขาก็ได้คัดเลือกหมู่ที่สามตำบลศรีนครเนี่ยซึ่งซึ่งมี พื้นที่ทำการเกษตรก็คือของรุจิราฟาร์มก็จะมีการทำผักปลอดสารพิษผักไฮโดรอะไรพวกนี้ แล้วก็มีของฟาร์มของ ลองนาซึ่งมีซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็น ศูนย์ที่ให้ความรู้กับคนที่เกษตรกรที่สนใจมามาทำการเกษตรแล้วก็มี ตลาดให้ ทางทางอำเภอก็เลยเลือก สองศูนย์เนี่ยเป็น เป็นต้นแบบ แล้วก็ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเนี่ยเขาก็มา เขาเรียกว่ามาทำสวัสดอ่ะ
ครับ
ก็คือเอาเอาระดมความรู้จากคนที่มีประสบการณ์ในสองศูนย์เนี่ยมา พูดถึงจุดแข็งจุดอ่อน
ครับ
แล้วก็โอกาสอะไรพวกนี้แล้วก็จะเขาก็จะไปเขียนแผนมาแล้วก็อาจจะมาให้ทางทางคณะกรรมการของใน ในหรือผู้ที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าแผนนั้นผ่านเขาก็จะได้บรรจุแผนนั้นไปในปีงบประมาณปี ประมาณปีเจ็ดสิบซึ่ง จากการที่ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะลงมาใน กลุ่มศูนย์เรียนรู้ทั้งสองศูนย์ของอำเภอศรีนครมันก็จะได้จุดแข็งก็จะเป็น ของอำเภอศรีนครก็จะเป็นผู้นำมีผู้นำเข้มแข็งนะมี เช่นคุณ รองนาเนี่ยก็จะมีเครือข่ายอยู่เยอะแล้วก็การขนส่งเนี่ยก็สะดวก
ครับ ครับ
แล้วก็กลุ่มเขาก็เป็นเป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีความเข้มแข็งแล้วก็ผลผลิตของเขาก็มีคุณภาพ ซึ่งดำเนินการมาได้ระยะเวลาพอสมควรแล้วก็
อืม
ทาง เอกชนนะทางอะไรเขาก็เชื่อมั่นในคุณภาพของสินค้าที่ผลิตโดยสองกลุ่มนี้
ครับ
แล้วก็ จุดด้อยมันก็จะเป็นพวกภัยธรรมชาติน้ำท่วมอะไรพวกนี้ก็จะเป็นจุดด้อยของพื้นที่ตรงนี้
อืม
ส่วนโอกาสก็คือก็จะเป็น สองกลุ่มนี้ก็จะมีหน่วยงานภาครัฐให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น สำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานพัฒนาชุมชนก็จะมี อ่ามีมีการ อ่าแล้วก็มี ภาครัฐนี่ธกสนี่จะเป็นภาครัฐด้วยก็น่าจะเป็นนะเพราะว่าเป็นรัฐวิสาหกิจนะอาจจะเป็นรัฐวิสาหกิจ
ครับ ครับ
อ่านี่ก็สนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้กับก็ให้กับผู้ผู้ประกอบการตรงนี้ก็จะได้เอาเงินนั้นไปก่อสร้างผลผลิตเนี่ยก็จะก็ได้รับผลตอบแทนมาก็นำเงินไปชำระแล้วก็มันจะได้มีผลกำไร อันนี้ก็จะเป็น เขาก็จะเอาเนี่ยพวกจุดแข็งจุดอ่อนเนี่ยมาดำเนินการแล้วก็เขาเขาจะไปเขียนแผนอีกทีหนึ่งแล้วได้ พอได้แผนมาเนี่ยก็จะมา เข้ามาพิจารณาให้ความเห็นชอบแผนอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นในโอกาสต่อไปครับผม
ครับผมนะ เป็นการขับเคลื่อนการเกษตรมูลค่าสูง
ครับผม
ในพื้นที่ สาม ประเด็นนะครับ ช่วงท้ายฝากอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับผม ช่วงท้ายก็คงจะฝากเรื่องไฟป่าแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ตอนนี้ทางอำเภอก็ได้ได้ดำเนินการอำเภอโดยสำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ยก็ได้ดำเนินการเซ็น
นะ
เอ็ม โอ ยู กับครบทุกหมู่บ้านแล้วว่าจะไม่เผาป่า ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นการ เข้าไปคุยกับ เกษตรกรในพื้นที่โดยตรงเลยว่าซักซ้อมทำความเข้าใจผลดีผลเสียมันเป็นยังไง จากการเผาผลกระทบที่เราจะได้รับเป็นยังไง แล้วก็ทางประชาชนก็สมัครใจที่จะไม่เผาป่ามันก็จะทำให้สถานการณ์ก็จะคลี่คลายดีขึ้นเพราะว่าไม่มีอะไรที่ แก้ไขปัญหาได้ด้วยการพูดคุยกันทำความเข้าใจกันอันนี้มันดีสุดแล้วไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องไป
ครับ
ใช้กฎหมายข่มขู่ไม่ต้องอะไรอันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าคนคนที่รับฟังก็อาจจะจะมีความรู้สึกที่ดีกว่าที่จะไป
ครับ ครับ อืม
ขู่เขาอะไรเขาอ่ะอันนี้
ครับ
อันนี้ก็คือดีที่สุดแล้วครับผม
ครับผม อ่ะ ก็เป็นประเด็นที่ฝากไว้ในเรื่องของ เอ่อ ความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ
ครับผมครับ
วันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ท่านนายอำเภอศรีนคร ท่านนิพัฒน์เปรมพล สัปดาห์หน้ามาติดตามข่าวสารกันเพิ่มเติมครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ